สวัสดีค่ะ ก็เข้าสู่ในเรื่องของ รายวิชานะคะ การเขียนบทในเชิงสร้างสรรค์นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนก่อนนะคะ writing introduction นะคะว่าการเขียนเนี่ยในงานสื่อสารมวลชนเนี่ย เขาเขียนกันยังไงนะคะ มันคืออะไรนะคะ แล้วมันจะต้อง ดูเทคนิคอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ในเบื้องต้น นะคะในบทนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการเขียนเพื่องานสื่อสารมวลชนนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะให้เรารู้จักคำว่าสื่อสารมวลชนก่อนนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันคือชื่อของสาขาเราด้วยนะคะ ก็คือ สื่อสารมวลชนนะคะ สื่อสารมวลชนเนี่ยภาษาอังกฤษเขาคือคำว่า mass นะคะกับคำว่า communication นะคะ ทีนี้แยกออกเป็น2คำก็ได้นะคะ communication เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันคือเรื่องของการสื่อสารนะคะ mass คือคนเยอะๆพูดง่ายๆก็คือ mass communication ก็คือการสื่อสารกับคนเยอะๆ แต่ทีนี้เราจะมีวิธีการทำยังไงให้เรา สื่อสารทีเดียวแล้วเข้าถึงกลุ่มคนเยอะๆ100 คน 1,000 คนก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อสารมวลชนใน Impact ต้องการคนแบบเป็นแสนเป็นล้านคนทั่วประเทศอะไรประมาณแบบนี้ทั่วโลกอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ Mass Communication นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากรูปนี้เห็นไหมคะเราก็จะ มีหลายช่องทางนะคะ มีหลายช่องทางที่เราจะสามารถสื่อสารกับคนเยอะๆได้นะคะ โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ อะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยลองคิดไว้ในใจก่อนก็ได้นะคะว่าสื่อมวลชนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปเฉลยในสไลด์ถัดไปนะคะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะคะ หากว่าได้เรียนในเรื่องของหลักการโฆษณามาแล้วนะคะ สื่อสารมวลชนมีหัวใจสำคัญในการสื่อสารจากโมเดลตัวนี้นะคะ ก็คือ น่าจะเป็นของเบอร์โลนะคะ ก็คือ S M แล้วก็ CR นะคะ S ก็คือผู้ส่ง นะคะ เราจะสื่อสารได้เนี่ยต้องมีผู้ส่ง นะคะ มี message นะคะ มีช่องทางแล้วก็มีผู้รับสาร ทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำงานสอดคล้องกันนะคะ หมายความว่าผู้ส่งสารเนี่ยจะต้องรู้ว่าเราจะสื่อสารเกี่ยวกับอะไรนะคะถ้าวิชานี้คือการเขียนใช่ไหม แล้วก็การนำเสนอมีการพูดด้วยแน่นอนนะคะ เวลาจะไปพูดไปนำเสนอจะต้องเขียนก่อนต้องมีบทก่อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ส่งจะต้องรู้ว่าเราถนัดงานด้านไหนนะคะ เราก็เขียนบทออกมาเป็นแบบไหนนะคะพอบทที่ได้นะคะ ก็คือตัว message นะคะ ข้อความอะไรต่างๆที่เราจะใช้พูดอะไรต่างๆก็คือ message นะคะ แล้วก็ตัวที่3ก็ไปดูว่า มันจะถูกใช้นำเสนอผ่านช่องทางไหนบ้าง ถ้านำเสนอผ่านทางโทรทัศน์เนี่ย บทที่เราจะต้องเตรียมเนี่ย มันจะไม่ใช่มีแค่ ข้อความแน่นอนนะคะ มันจะต้องคิดไปเรื่องของภาพของเสียงที่เอามาใช้นะคะ ภาพก็มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันอีกทีนึง เสียงก็มีหลายแบบนะคะ อย่างเช่น เสียงโฆษก เสียงบรรยาย เสียง conversation เสียงเพลง ทำนอง sound effect อะไรเงี้ย แค่เสียงก็หลายตระกูลละนะคะ หลายประเภทละนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะได้ก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเรากำลังจะสื่อสารกับใครนะคะ การที่เรารู้ว่าเราจะสื่อสารกับใครทำให้เราสามารถเลือก message นะคะ เลือกภาษาข้อความได้ถูกต้องนะคะ เลือกภาพ เลือกเสียงได้ถูกต้อง แล้วก็รวมถึงการเลือกช่องทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะโยกเข้าสู่ในเรื่องของการใช้สื่อใหม่นะคะ หรือว่า new media ต่างๆ ทางออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปดูแต่ถ้าเราจะสื่อสารกับกลุ่มเด็กเล็กเนี่ย เด็กเล็กยังไม่ดูออนไลน์เนาะ หรือว่าบ้านใครให้ดู YouTube แล้วก็นั่นก็คืออีกเรื่องนึง ก็อาจจะต้องไปสร้างช่อง YouTube ที่มีเนื้อหาคอนเทนต์อีกแบบนั่นเองนะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ย ชอบดูโทรทัศน์อยู่แล้วก็ให้ดูอะไรกันการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือนะคะตัว SMCR ในบริบทของงานสื่อสารมวลชนที่ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เรา intro ไปเมื่อกี้นะคะ ตัวสำคัญที่สุดที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนของเราก็คือตัว M นะคะ หรือว่า message นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้คือการเขียนบทนะคะ บทก็คือตัว M ใช่ไหมคะ ประกอบด้วยวจนภาษาและก็อวัจนภาษา นะคะทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะ แบบเต็มๆเลย S ใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเรียนหลักการสื่อสารมวลชนเนี่ยมันจะคือแค่ผู้ส่งสารใช่ไหมคะ แต่พอเป็น S ในบริบทของ งานสื่อสารมวลชนจริงๆ เราหมายถึง องค์กรสื่อว่าบุคลากรที่อยู่ในองค์กรสื่อนั่นเองนะคะ จะเป็นนักข่าวพิธีกร ช่างภาพ ผู้กำกับ นักโฆษณา นักประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ ที่อยู่ในองค์กรสื่อสารมวลชนแบบนี้คือผู้ส่งสารที่ถูกเจาะจงลงมาแล้วจริงๆคือผู้ส่งสารถ้าเราจะใช้ SMCR มันใช้ได้ในหลายแบบในหลายรูปแบบเนี่ยถ้าในห้องเรียนผู้ส่งสารก็คืออาจารย์ใช่ไหมคะแต่มันจะไม่ใช่บริบทของสื่อสารมวลชนไงถ้าเป็นบริบทของสื่อสารมวลชนเนี่ย S ก็จะคือองค์กรสื่อสารมวลชนเลยบุคลากรที่อยู่ในองค์กรสื่อสารมวลชนนะคะ message นะคะก็คือ ส่วนประกอบที่เกิดขึ้นจากวจนภาษาแล้วก็อวัจนภาษานั่นเองนะคะวจนภาษาก็พวก ภาษาเขียนภาษาพูดนะคะที่มันเป็น wording ออกมาเป็นคำพูดนะคะอวัจนภาษาคือท่าทางต่างๆภาพประกอบแสงสีเสียงอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปขยายความตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ให้คุณสามารถเขียนบทออกมาได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะและสื่อนะคะที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเราสรุปออกมาได้เป็นสื่อประมาณนี้นะคะเป็นสื่อประมาณนี้ที่ใช้ในแวดวงของสื่อสารมวลชนนะคะก็จะมีพวกสื่อโทรทัศน์วิทยุสื่อสิ่งพิมพ์นะคะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะภาพยนตร์ใช่ไหมคะโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะต้องใช้ message อีกอย่างหนึ่งนะคะพวกสื่อใหม่นี่แตกออกไปได้อีกเยอะมาก นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้เรื่องสื่อใหม่กันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าโอ้มันมีทั้งแค่ในหน้า Facebook เนี่ยก็มีลักษณะการโพสต์ที่มันหลากหลายมีทั้งการเป็นแค่ โพสต์ที่เป็น สถานะใช่ไหมคะที่เป็นแค่ข้อความหรือว่าถ้าเราโพสต์ในสื่อสารมวลชนก็มีทั้งคลิปพร้อมแคปชั่นพร้อมแฮชแท็กพร้อม at ใช่ไหมคะในเรื่องของคอมเมนต์ลิงก์อะไรต่างๆนะคะมีในเรื่องของ ภาพ cover ภาพ โปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเยอะมากนะคะในหมวดของสื่อใหม่นะคะสื่อกลางแจ้ง outdoor นะคะพวก outdoor เนี่ยเขาก็มีการสื่อสารอยู่สื่อสารกันยังไง นะสื่อณจุดขายนะคะ indoor นะคะเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่ อยู่ในองค์กรสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็สื่อชนิดพิเศษอื่นๆพวกอีเวนต์พวกอะไรต่างๆนะคะเขาก็จะใช้ message ยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญนะคะว่า เราจะสื่อสารกับใครใช่ไหมคะเราก็จะต้อง รู้ว่าเราจะใช้ภาษาแบบไหนนะคะแล้วก็ใช้ช่องทางแบบไหนด้วยเพื่อให้สื่อสารได้ถูกต้องนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในบริบทของงานสื่อสารมวลชนเนี่ยคือแมสนะคะเวลาที่เราจะ สื่อสารกับคนเยอะๆเนี่ยเราจะใช้ภาษาแบบไหนเพื่อที่เข้าถึงกลุ่มคนได้หลากหลายคนแก่เด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีเขาชอบใช้ภาษาที่มันไม่เหมือนกันนะคะทีนี้พอมันเป็นแมสเนี่ยมันจะต้องใช้แบบไหนนั่นเองนะคะนี่ก็คือเดี๋ยวเราฝากให้คิดแล้วก็ค่อยๆไปเรียนเทคนิคกันเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเขียนเพื่องานสื่อสารมวลชนนะคะ คืออะไรนะคะคืออะไรนะคะดูตัวสีแดงค่ะก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยอะไรคะการสื่อสารทุกรูปแบบของมนุษย์นะคะผ่านช่องทางอะไรบ้างนะคะ ผ่านช่องทางอย่างเช่นงานวารสารศาสตร์งานประชาสัมพันธ์สื่อสารองค์กร งานโฆษณาสื่อสารการตลาดวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์สื่อดิจิทัลออนไลน์ นะคะแล้วอยู่ในรูปแบบของการเขียนนั่นเองนะคะเพื่อการสื่อสารความคิดในงานนิเทศศาสตร์ทุกประเภทโอเคนะคะก็คือความจริงแล้วเนี่ยการสื่อสารมันมีหลายรูปแบบเนาะแต่ว่าในรายวิชานี้ เราจะใช้ในเรื่องของการเขียนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะความหมายของการเขียนนะคะโดยรวมนะคะก็หมายถึงการถ่ายทอดความคิดนะคะของผู้เขียนของนักสื่อสารมวลชนนะคะความคิดความรู้นะคะอารมณ์ต่างๆนะคะเวลาที่เราถ่ายทอดก็คือแล้วแต่เรื่องราวนะคะที่เราจะถ่ายทอดเช่นรายการต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอารมณ์ดีเจก็จะมีอารมณ์มี feeling นะคะที่มันแตกต่างกันนะคะความรู้สึกความต้องการต่างๆนะคะ เพื่อให้ความหมายนะคะ สื่อความหมายให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจโดยใช้ภาษาเขียนนั่นเองนะคะกรณีแบบนี้ก็คือเป็นการสื่อสารในรูปแบบของการเขียนนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวผ่านจากสเต็ปการเขียนแล้วเนี่ยนะคะก็เอาไปใช้พูดนะคะใช้บรรยายใช้อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะคะอันนี้ก็คือรูปแบบใช่ไหมคะนักเขียนเขียนบทออกมานะคะอาจจะเป็นผู้ประกาศใช่ไหมคะ เอาไปถ่ายทอดอีกทีนึงหรือว่าอาจจะเขียนแล้วก็ผู้อ่านได้รับเลยโดยตรงก็ได้นะคะนี่คือความหมายของการเขียนนะคะในงานสื่อสารมวลชนนะคะ การเขียนนะคะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะศาสตร์และศิลป์หมายความว่าอะไรนะคะ ศาสตร์เนี่ยหมายความว่าก่อนที่เราจะมาเป็น นักเขียนหรือว่านักสื่อสารในงานของสื่อสารมวลชนเนี่ยนะคะเราต้องเรียนเกี่ยวกับหลักการที่มันถูกต้องถ้าคนที่เขาเรียนศาสตร์อื่นเขาอาจจะไม่รู้จักเรื่องของSMCR ในบริบทของการสื่อสารมวลชนเหมือนเมื่อกี้ที่เราเรียนไปเขาก็จะไม่ สามารถนับได้ว่าสื่อหรือว่าช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันมีกี่ช่องทางกันแน่แล้วมันจะต้อง create wording คำพูดภาพอะไรต่างๆออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะต้องอาศัยเรื่องของศาสตร์นะคะที่เราจะต้องเรียนกันนะคะส่วนศิลป์เนี่ยก็คือลีลาเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะลีลาเฉพาะตัวของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างดูอย่างเงี้ยค่ะเพจใครเคยไปดูเพจ Listen Monster บ้างนะคะก็จะพี่เหว่งใช่ไหมคะหรือว่าคุณแม่ตุ๊กเนี่ยเขาก็จะมีลีลาในการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะ ตลกตลกซอฟต์อบอุ่นแบบในครอบครัวนะคะทีนี้ไปดูเพจอีจันบ้างนะคะเพจอีจันเขียนออกมาใน ลักษณะแบบไหนใช่ไหมคะตรงตรงแรงแรงใช่ไหมคะ เชื่อเฉือนอะไรประมาณแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ละคนเลยค่ะแล้วแต่ลีลาของแต่ละคนแต่ทีเนี้ยลีลาของใครจะเป็นที่ถูกใจของผู้รับสารนะคะหรือว่าผู้ฟังนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะก็ต้องหาให้เจอนะไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นที่ยอมรับนั่นเองนะก็ต้องหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ วัตถุประสงค์ในการสื่อสารนะคะการเขียนที่ดีนะคะก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสารแบบนี้ในงานสื่อสารมวลชนนะคะทุกๆการสื่อสารนะคะก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ประมาณ4ข้อแบบนี้หรือในหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องการเล่าออกไปนั้นหนึ่งเรื่องที่เราต้องการเขียนออกไปนั้นอาจจะมีหลายๆวัตถุประสงค์ร่วมกันก็ได้นะคะอาจมีหลายๆวัตถุประสงค์ร่วมกันได้หรือมีเพียงแค่1วัตถุประสงค์ก็ได้นะคะวัตถุประสงค์อันแรกนะคะก็คือเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนะคะให้ทริคนิดนึงนะคะเมื่อไหร่เราเจอคำว่าวัตถุประสงค์เราอาจจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อเสมอคุณมีวัตถุประสงค์อย่างไร อ๋อฉันจะทำเพื่อสิ่งนี้ฉันจะทำเพื่อสิ่งนี้ง่ายๆคุณมีวัตถุประสงค์ในการเขียนนะคะหรือการสื่อสารครั้งนี้อย่างไรบ้างนะคะก็คืออันแรกก็คืออ๋อฉันต้องการเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนะในเรื่องนี้สองฉันต้องการเพื่อโน้มน้าวใจสามอ๋อเรื่องนี้ฉันต้องการให้การศึกษาเป็น how to หรืออันที่4นะคะเพื่อให้ความบันเทิงหรือว่า to entertainment แบบนี้ก็ได้ก็มี4อันด้วยกันนะคะที่เรามาดูอันแรกนะคะเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารหรือว่า to inform นะคะก็คือเป็นการเนี่ยให้ข่าวสารทั่วไปเป็นเชิงข้อเท็จจริงคำว่าให้ข้อมูลข่าวสารก็คือว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็เป็น 5W1H เชิงให้ข้อเท็จจริงนะคะก็จะ ไม่ได้ถูกแต่งเติม ตีสีใส่ไข่อะไรเท่าไหร่นะคะใช้ภาษาเรียบง่ายกระชับชัดเจนนะคะ เห็นไหมเป็นไปตามลำดับขั้นตอนก็คือเน้นเข้าใจง่ายใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรจบนี่คือการให้ข้อมูลข่าวสารขณะนี้เกิด สถานการณ์นะคะไวรัสโควิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการป้องกันตัวยังไงบ้างนะคะจาก 1 2 3 4 5 ก็ว่าไปนะเพื่อโน้มน้าวใจหรือว่า persuasion to persuasion นะคะก็คือ เริ่มใช้ลีลาเริ่มใช้ภาษาที่จะทำให้คนคล้อยตามอาจจะเป็นในเรื่องของการ intro เรื่องนั้นขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นตอนจบก็ได้นะคะที่ ปิดจบให้เขาคล้อยตามว่าเมื่อคุณเห็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แล้วคุณควรจะใช่ไหมคะจากเรื่องไวรัส โควิด -19 ใช่ไหมคะคุณควรจะป้องกันตัวแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือให้คล้อยตามให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็ได้นะคะด้วยเหตุผลหรืออารมณ์ต่างๆได้หมดเลยนะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือลักษณะการเขียนแบบนี้ก็จะมีการบิวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะบิวผู้ฟังผู้อ่านให้คล้อยตามเรานั่นเองนะคะอันที่3เพื่อให้การศึกษาหรือว่า to education นะคะอันนี้ก็จะเน้นให้ความรู้ค่ะให้การศึกษาคือเรื่องนั้นจะต้องมีเกร็ดความรู้เคล็ดความรู้อะไรบางอย่างนะคะเวลาที่เราให้ความรู้มันจะต้องใช้การอธิบายนะคะใช้การอธิบายเพราะฉะนั้นวิธีการเขียนลักษณะนี้เนี่ยจะต้องอธิบายให้ชัดเจนว่า ถ้าคุณจะต้องการป้องกันไวรัสโคโรนา ให้ได้ประสิทธิภาพคุณจะต้องทำยังไงบ้างก็จะอธิบาย step ที่ 1 2 3 4 5 ให้เกิดความเข้าใจนะคะให้เกิดความเข้าใจตรงนี้จะต้องใช้หลักการค่ะ จะต่างกันนะเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเราจะเน้นข้อเท็จจริงเล่าอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรใช่ไหมคะโน้มน้าวใจจะเริ่มมีการบิวเชิญชวนชักชวนชักจูงใจนะคะให้การศึกษาจะเป็นเรื่องของการ เอาหลักการนะคะเหตุผลมาใช้นะคะแล้วก็ใช้วิธีการอธิบายให้เกิดความเข้าใจนะคะอันที่4ง่ายที่สุดค่ะเพื่อให้เกิดความบันเทิงนะคะอันนี้ก็เพราะว่างานสื่อสารมวลชนเนี่ยเรา ส่วนใหญ่นะถ้าเราเห็นจากทางโทรทัศน์หรือว่าจากสื่อต่างส่วนใหญ่คนเข้ามาหางานสื่อสารมวลชนเนี่ยถ้านอกจาก3ข้อแรกแล้วเนี่ยมากที่สุดก็คือเพื่อความบันเทิง คนเราเจอ เวลาเราทำงานเราเจอความเครียดนะคะเราเจอ เหตุการณ์ต่างๆที่มันตึงเครียดมากมายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนเนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราใช้ในการหลบเลี่ยงความเครียดเหล่านั้นนะคะคนเข้ามาเสพความบันเทิงมาหาความบันเทิงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่4นะคะเพื่อให้ความบันเทิง to entertainment ค่ะอันนี้ก็ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินสามารถดัดแปลงแต่งเติมสร้างเรื่องราวใช่ไหมคะเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเขียนบทหนังเขียนบทภาพยนตร์เขียนบทซีรีส์ต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดอรรถรสนะคะแล้วก็มีอารมณ์ที่หลากหลายนั่นเองนะคะให้คนหลบเลี่ยงจากความเครียดในชีวิตประจำวันเข้ามานั่นเองนะคะนี่ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งต้นในการเขียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะตั้งต้นจากวัตถุประสงค์เหล่านี้ก็ได้นะคะว่าเรื่องนี้ฉันจะเขียนเพื่ออะไรหรือว่าฉันอาจจะอยากให้การศึกษาแต่ว่าฉันอยากให้มันสนุกด้วย ฉันอยากเล่าข่าวแต่ให้มันสนุกด้วยนะคะฉันอยากจะ ชักจูงใจให้เขาทำอะไรบางอย่างแล้วก็อยากให้มันสนุกด้วยก็ได้หรือว่าอยากจะชักจูงใจแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยก็ได้นะคะก็อาจจะเป็นหลายๆข้อปนกันก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะดูประเภทของงานเขียนบ้างนะคะพูดง่ายๆประเภทของงานเขียนก็จะแบ่งตามสื่อต่างๆนั่นเองว่าสื่อมีกี่สื่อประเภทของงานเขียนก็จะไป support สื่อแต่ละประเภทนั้นนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็น สายของนะคะ journalism นะคะ journalism ก็จะเป็น งานสายข่าวบทความการเขียนคอลัมน์ต่างๆใครที่ชอบเป็นพวกคอลัมนิสต์ใครชอบอ่านนิตยสารต่างๆนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นแบบบทความออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเยอะก็จะเป็นพวกการเขียนคอนเทนต์นะคะแต่ว่าถ้าเป็น journalism เนี่ย จะเขียนไปลักษณะที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวใช่ไหมคะก็คือ การบอกเล่านะ to inform นะคะว่า เกิดอะไรขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะคะงานเขียนประเภทที่2ก็คืองาน PR นะคะงานเขียน PR เป็นงานเขียนเชิงภาพลักษณ์นะคะโฆษณา งาน PR เนี่ยเป็นงานเขียนให้องค์กร ต่างๆโฆษณากับ PR แตกต่างกันตรงที่ว่างาน PR ต้องการภาพลักษณ์นะคะแต่ว่างานโฆษณาเนี่ย ต้องการให้เกิดกำไรนะคะต้องการให้เกิด Impact ในเรื่องของแบรนด์สินค้าบริการให้เกิดการรับรู้อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้น PR นะคะลักษณะเนี่ยออกมาก็จะเป็นพวกป้ายประกาศจดหมายข่าวจดหมายเวียนอะไรตามสื่อต่างๆที่อยู่ภายในองค์กรนะคะแล้วก็สื่อที่เราจะสามารถใช้ไปภายนอกองค์กรได้นะคะ PR ก็จะใช้ ติดต่อกับ คนทั่วไปก็ได้นะคะรวมทั้งคนในองค์กรนะคะแล้วก็จะมีพวกพันธมิตรต่างๆที่เราทำงานร่วมด้วยนั่นเองนะคะเน้นให้เกิดภาพลักษณ์นะคะเขียนออกมายังไงให้รู้สึกดีรู้สึกประทับใจนะคะส่วนงานโฆษณานะคะก็จะเป็นการเขียนในเชิง ชักจูงใจ นะคะชักจูงใจให้คนสนใจสินค้าหรือบริการนะคะ Impact ขั้นต่ำที่สุดอย่างน้อยคนจะต้องรู้จักอาจจะไม่ถึงการซื้อนะคะแต่ว่าคนจะต้องรู้จักแบรนด์รู้จักสินค้านะคะรู้จักจดจำเข้าใจอยากได้ก็ไปซื้อนั่นเองนะคะก็งานโฆษณาที่ดีที่สุดก็คืองานโฆษณาที่สามารถทำให้คนเกิดการซื้อได้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเจ้าของแบรนด์ลงทุนทำโฆษณาแล้วเราทำโฆษณาออกไปแล้วคนซื้อของเจ้าของแบรนด์ก็จะมีเงินทุนมาจ้างเราทำงานโฆษณาเรื่อยๆนั่นเองนะคะแล้วก็สินค้าเขาไม่ขาดทุนก็อยู่รอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเขียนเพื่อการโฆษณาต้องการขายต้องการกำไรนะคะ ทีนี้การเขียนนะคะบทโทรทัศน์วิทยุนั่นเอง R นี่ก็คือย่อมาจาก radio นะคะง่ายๆนะคะแล้วก็ทีวีนะ television นะคะพวกนี้ก็จะเป็นพวกบทรายการต่างๆนะคะถ้าทีวีเนี่ยเรียกว่าเป็นพวกบทรายการนะคะแต่ถ้าเป็นวิทยุเราเรียกว่าเป็นสปอตวิทยุนั่นเองนะคะ งานเขียนประเภทฟิล์มนะคะพวกบทภาพยนตร์ต่างๆหนังสั้นซีรีส์อะไรต่างๆนะคะแล้วก็นะคะงานเขียนประเภทนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสื่อใหม่ New ตรงนี้มาจากคำว่า New Media นะคะพวกสื่อใหม่ต่างๆนะคะก็ มีเยอะมากเลยนะคะลองดูว่า ในมือถือของเราตอนนี้ถ้าเราก้มลงไปดูเนี่ยมันมีโซเชียลมีเดียอะไรบ้างแอปพลิเคชันของโซเชียลมีเดียอะไรที่อยู่ในนั้นบ้างนะคะเหล่านี้ก็คือเป็นการเขียนผ่านสื่อใหม่ล้วนๆเลยนะคะก็จะมีข้อแตกต่างกันเยอะแยะมากมาย detail นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบเขียนงานประเภทไหนนะคะแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยงานทุกประเภทใน 5 อันแรกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะมันก็จะถูก นะดึงลงมาที่ New Media ในที่สุดนะคะสำหรับยุคนี้ โอเคค่ะทีนี้นะคะเรามาดูหลักการเขียนบ้างนะคะทำยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นการเขียนเพื่องานสื่อสารมวลชนที่ถูกต้องนะคะอันแรกต้องชัดเจนนะคะก็คือบางทีคนมีเวลาอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นไม่เยอะหรอกนะคะยกเว้นว่าจะเขียนเป็นสกู๊ปข่าวสกู๊ปข่าวก็คือการเขียนในเชิงลึกเชิงสืบสวนสอบสวนแบบนั้นนะคะอาจจะต้องการ ความเยอะนะคะรายละเอียด detail เยอะๆนะคะแต่ว่าหลักการเขียนทั่วไปนะคะต้องชัดเจนรู้เรื่องนะคะมีความถูกต้องนะคะตามกาลเทศะแล้วก็เรื่องของไวยากรณ์นะคะอันนี้เข้าใจกันเนาะนะคะมีความกระชับนะคะกระชับก็คือใช้ภาษาไม่เยินเยอะจนเกินไป นะคะ มีความเรียบง่ายนะคะมีความรับผิดชอบต่อเนื้อหาหมายความว่าเนื้อหาที่คุณเขียนขึ้นมานั้นเนี่ยคุณจะต้องรับรองได้ว่ามันเป็นความจริงสามารถพิสูจน์ได้นะคะยกเว้นหนังละครอะไรทั่วๆไปนะเราเว้นไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นงานเขียนในเชิงอื่นๆนะคะถ้าสมมติว่าเกิดการฟ้องร้องขึ้นมานะคะไปพาดพิงถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้เนี่ยเราจะต้องสามารถรับผิดชอบต่อเนื้อหานั้นๆได้ด้วยนะคะสามารถสร้างความประทับใจนะคะแล้วก็มีความไพเราะนะคะไพเราะในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับลีลาของแต่ละคนถ้าจำได้ศาสตร์และศิลป์เนี่ยขึ้นอยู่กับศิลป์กับลีลาของแต่ละคนนะคะว่าจะ เขียนออกมายังไงใช้ภาษาแบบไหนให้คนสนใจนะคะ แนวทางการเขียนนะคะขั้นแรกเลยนะคะก็ แนวทางการเขียนจะมี3ขั้นตอนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายที่เราจะเรียนกันแนวทางการเขียนนะคะอันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะคะคุณก็ไปลองดูว่า ถ้าสมมติอาจารย์ให้คุณเขียน เรื่องขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องคุณจะกำหนดวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างใช่ไหมคะก็ง่ายที่สุดก็คือย้อนกลับไปดู4ข้อเมื่อกี้ว่า to อะไรบ้าง to inform to persuade to education หรือว่า to entertainment นะคะ แล้วก็อันที่2นะคะเรารู้แล้วเราจะเขียนเพื่ออะไรอันที่2ดูผู้อ่านด้วยว่า ผู้อ่านเป็นใครแล้วเขาอยากอ่านเรื่องราวแบบไหนนะคะเวลาดูผู้อ่านดูอะไรบ้างดูด้านประชากรดูว่าเขาเพศอะไรอายุเท่าไหร่การศึกษาต่างกันก็อ่านเรื่องราวที่ใช้ภาษาแตกต่างกันอาชีพต่างกันรายได้ต่างกันภูมิศาสตร์ต่างกันก็อาจจะสนใจแตกต่างกันลองดูว่าเราเจาะไปที่กลุ่มไหนนะคะหรืออาจจะดูด้านจิตวิทยาของกลุ่มคนเหล่านั้นว่าเขามีทัศนคติความชอบนะคะแบบไหนก็เขียนไปตามเรื่องราวที่เขาชอบก็ได้นะคะแล้วก็พวกวิถีชีวิตอะไรต่างๆไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะชอบกีฬา ชอบ ออกไป adventure ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบไป เที่ยวแบบ street food ชอบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยชอบดนตรีอะไรเงี้ยก็เราก็ลองไปดูว่าเขาชอบแบบไหนจะได้เขียนเนื้อหาออกมาได้ถูกต้องนะคะ และอันที่3นะคะค่อนข้างสำคัญที่สุดถึงเข้าสู่ขั้นตอนของการเลือกเรื่องนะคะว่าเราจะเลือกเรื่องที่เราจะเขียนแบบไหนบ้างนะคะอันแรกเราดูจากตัวเราค่ะดูจากผู้เขียนนะคะเราจะเลือกเรื่องที่เราสนใจ นะคะเลือกเรื่องที่เรามีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์มากพอที่เราจะเขียนเรื่องนั้นออกมาได้ถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่รู้อ่ะเราอาจจะต้องใช้ Google เยอะหน่อยแล้ว Google มันก็คือเหมือนการเขียนซ้ำซ้อนกันไป Copy ของเขามาจำได้ไหมคะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราต้องรับผิดชอบต่อเนื้อหาฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไป Copy เนื้อหาของเขามาเนี่ยก็คือความจริงผิดจรรยาบรรณและอาจจะผิดกฎหมายในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เรามีความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เราสามารถถ่ายทอดได้จะดีที่สุดนะคะ เรื่องที่สามารถจำกัดขอบเขตได้คือจบได้นะคะคือจบได้ไม่ใช่เขียนนะสมมติแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะยังมีตอนจบเลยไม่ได้เขียนไปเรื่อยๆนะคะมีข้อมูลเพียงพอนะคะที่เราจะสมมติเขามีพื้นที่เราเขียน2หน้ากระดาษเราก็ต้องมีข้อมูลเพียงพอที่เราจะสามารถเขียนได้จบใน2หน้ากระดาษนะคะนี่คืองานสื่อสารมวลชน ผู้อ่านนะคะก็เลือกเรื่องที่เหมาะสมกับผู้อ่านนะคะเลือกเรื่องที่คิดว่าผู้อ่าน น่าจะสนใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าดูว่าตอนนี้เนี่ยกระแสหรือเทรนอะไรที่ผู้อ่านน่าจะรู้น่าจะทราบน่าจะสนใจเช่นเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องโควิด -19 แต่ตอนนี้โควิด -19 กำลัง comeback ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่า เฮ้ยเขาควรรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วเขาจะต้องแบบพอมันกลับมาระลอก2อย่างเงี้ยเราจะต้องมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ1 2 3นะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปดูในกลุ่มต่อนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีการ assign งานยังไงบ้างเพื่อให้คุณเนี่ยได้ทบทวนในเรื่องของการเขียนในงานสื่อสารมวลชนนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ